ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ก็ต้องรู้สึกยินดีนะคะที่จะได้มาขออภิปรายในส่วนของรายงานผลการพิจารณาศึกษาแนวทางการผลักดันนโยบายเด็กปฐมวัยอย่างเป็นระบบ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทางคณะกรรมาธิการทุกท่านนะคะที่ได้ผลักดันแล้วก็ได้หาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับสภาแห่งนี้แล้วก็สามารถที่จะส่งไปถึงรัฐบาลวันนี้ดิฉันเองคงไม่ได้จะอภิปรายอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะนำเสนอในส่วนของเจตนารมณ์ของรัฐบาลนะคะในส่วนที่ในฐานะเป็นพรรครัฐบาลดิฉันเอง ต้องขอเรียนให้ทุกท่านทราบให้ท่านสมาชิกได้รับทราบว่าตั้งแต่ที่รัฐบาลนายกเศรษฐานะคะเข้ามาบริหารประเทศเบื้องต้นเราก็ได้ทำสิ่งหนึ่งให้กับเด็กปฐมวัยก็คืออนุมัติงบกลางซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะอนุมัติเงินประมาณ 1.2 พันล้านบาทเพื่อที่จะ จ่ายให้กับในลักษณะของเงินอุดหนุน600 บาทซึ่งยังไม่ถ้วนหน้าก็ตามนะคะแต่มาในสมัยท่านนายกแพทองธารชินวัตรล่าสุดเมื่อที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนทางรัฐบาลเองก็ได้เห็นชอบหลักการนะคะว่าเราจะข้อเสนอของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในส่วนของที่เราจะมีเป้าหมายที่เสนอให้ได้เงินอุดหนุนทั่วหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของขยายเวลาก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ครรภ์ 4 เดือนจนถึง 6 ปี นะคะ ก็มาจากการ จากข้อเสนอของการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมนะคะของคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติกสค.อันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงว่าไม่ใช่แค่กระทรวงพัฒนาสังคมอย่างเดียวเป็นของคณะกรรมการซึ่งมีรองนายกเป็นประธาน ส่วนนี้ก็ จะมีการนำเสนอในเรื่องของการหางบประมาณต่อไปซึ่งก็เข้าใจได้ว่าไม่นานเนี่ยก็คงจะได้มีการเข้าครม.อีกครั้งในส่วนของการอนุมัติงบประมาณและก็สามารถที่จะ ให้กับเด็กทั่วหน้าได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ท่านนายกรัฐมนตรี นายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ได้ทำ เบื้องต้นก็คือทำอย่างรวดเร็วในสมัยที่ท่านได้ทำงานนะคะบริหารประเทศทีนี้ในส่วนต่อไปในเรื่องของกล่องของขวัญซึ่งวันนี้ดิฉันก็ได้ยินที่ท่านได้พูดถึงเรื่องกล่องของขวัญก็รู้สึกดีใจว่ากล่องของขวัญจริงๆแล้ว เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกทักษิณชินวัตรซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะเวลาถึง 20 ปีแล้วแต่ก็ยังอยู่ในใจของคนที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กปฐมวัยทุกคนว่าเราเองเราอยากจะมี อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงในการพัฒนาเด็ก ระหว่างรัฐกับ ลูกของแต่ละครอบครัวของพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันก็เลยเอาขออนุญาตเอาวีดิทัศน์ที่ท่านนายกแพทองธารนะคะ
ฝุ่นใหม่ค่ะ
ได้ ทำเรื่องกล่องของขวัญค่ะเชิญฟังค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่ะ กล่องรับขวัญของเราในครั้งนี้นะคะข้างในก็ยังเป็นเรื่องของการพัฒนาพื้นฐานของสมองหรือที่เรียกว่า brain based learning นะคะอันนี้ก็เราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะแน่นอนว่าพอเรามีคอนเซปต์อันนี้แล้วค่ะเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะมาช่วยร่วมกันพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสิ่งของที่อยู่ในกล่องนี้ด้วยกันค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะก็ปรับไปตามยุคของสมัยนะคะ19 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เราก็มีการปรับของข้างในให้ทันสมัยมากขึ้นเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำสี หรือว่าของข้างในนี้ก็เหมาะสมสำหรับเด็กแรกเกิดมากยิ่งขึ้นนะคะตัวดิฉันเองผู้เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะก็ เห็นแล้วก็ได้ดูของช่วยกันเลือกไปด้วยนะคะคิดว่าของในกล่องนี้คิดว่า0 ถึง 6 ปีก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะก็คือของเล่นต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยน การเล่นไปตามอายุและก็วัยของเด็กๆด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่าก็ทางพรรคเองก็เล็งเห็นค่ะว่าการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาให้สมวัยมีพัฒนาการที่สมวัยเป็นความต้องการของพ่อแม่ทุกคนแน่นอนแต่แน่นอนค่ะว่าพ่อแม่มือใหม่เองบางทีก็จะรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกเอ๊ะฉันไปถูกทางไหมที่ทำอยู่ถูกหรือผิดหรือว่าคำแนะนำต่างๆมันมาจากไหนกันบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่อยาก support ตัวของพ่อแม่ด้วยค่ะว่าการเลี้ยงลูกนั้นอาจจะมีการมีไกด์นำทางนิดหน่อยเพื่อที่จะให้พอเห็นแนวทางที่จะปรับใช้กับชีวิตของแต่ละครอบครัวให้เหมาะสมกับทั้งตัวลูกและตัวของพ่อแม่ค่ะ ในกล่องรับขวัญนี้นะคะก็จะประกอบด้วยของที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้ปกครองค่ะในการเลี้ยงดูบุตรนะคะให้เติบโตแล้วก็มีพัฒนาการที่สมวัยค่ะในกล่องนี้ก็จะมีบรรจุของทั้งสิ้นเป็น ของ6สิ่งนะคะเพื่อในวาระครบเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ ของก็จะมี1เลยก็จะเป็นของเล่นไม้เสริมพัฒนาการไม้นี้เองแล้วก็สีทาอยู่บนไม้ก็เป็นสีที่ปลอดภัยนะคะเด็กวัยพัฒนาการที่สามารถจะกัดหรือจะเอาเข้าปากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยังปลอดภัยไม่มีสารเคมีใดๆที่ทำร้ายเด็กนะคะแล้ว2ก็เป็นหนังสือนิทาน3ก็เป็นหนังสือนุ่มนิ่ม4เป็นบันทึกลูกรักหรือชุดเครื่องมือ7วิธีพัฒนาลูกสมวัย สมองดีมี EF ค่ะ อันที่5ก็คือคู่มือเลี้ยงลูก0 ถึง 3 ขวบสไตล์คุณแม่ญี่ปุ่นเรามีของไทยแล้วเราก็มีของประเทศเพื่อนบ้านอย่าง ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะซึ่งหนังสือข้างในก็จะอ่านง่ายมีรูปภาพอธิบายได้อย่างชัดเจนค่ะและสุดท้ายค่ะหมวดที่6ก็คือผ้าห่อตัวเด็กค่ะ แล้วก็ผ้านี้สามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงลูกดิฉันทุกวันนี้ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะเป็นผ้าแบบเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็หวังว่าการส่งมอบกล่องรับขวัญนี้ค่ะจะเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวสร้างเสริมพัฒนาการให้กับเด็กแล้วก็สร้างเสริมสัมพันธ์อันดีระหว่างคุณพ่อคุณแม่และลูกให้ใช้ของร่วมกันแล้วก็เล่นของพัฒนาไปด้วยกันทั้งครอบครัวค่ะ ก็หวังว่านะคะ กล่องรับขวัญนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือสมาชิกใหม่นะคะก็
ค่ะ ก็อันนี้เป็นโครงการของพรรคเพื่อไทยนะคะแต่ว่าเป็นความตั้งใจของนายกแพทองธารซึ่งดิฉันเองสมาชิกพรรคเองก็คงจะผลักดันเพื่อให้ไปเป็นนโยบายของรัฐบาลในเร็ววันนี้นะคะก็ ทุกท่าน สมาชิกทุกท่านคะ เราเองเนี่ยเราคงจะต้องผลักดันเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่าเราคงมีเป้าหมายร่วมกันที่อยากจะพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยและที่สำคัญที่สุดถ้าเราจะพัฒนา คนไทยให้เป็นพลเมืองของโลกที่มีคุณภาพได้จุดเริ่มต้นก็คือเด็กปฐมวัยเรามีความเห็นตรงกันค่ะวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางคณะกรรมาธิการที่ได้ให้แนวทางการเรื่องของนโยบายเรื่องเด็กปฐมวัยอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็คงได้มีโอกาสทำงานร่วมกันต่อไปอีกในเชิงภาคประชาชนแล้วก็จะผลักดันต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายนี้ก็อยากให้ท่านมั่นใจว่าวันนี้เรามีนายกผู้หญิงนะคะที่ท่านมีลูกสองคนเหมือนกันแล้วก็ท่านก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักเราเชื่อว่านโยบายของเด็กปฐมวัยเนี่ยจะไปได้อย่างรวดเร็วค่ะในเร็ววันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ